ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มา ฝนกระตกเนาะ วันมื้อนี้วันศุกร์ที่เก้า กันยาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ มาเบิ่งน้องหลกผักชีลาว อืม มื้ออื่นก็วันพระวัน เขาซากบ่ เดี๋ยวแม่ก็มาเก็บ กวางตุ้งดอกค่ะน้องเอาทิ่มละ เพราะว่าได้มัดละสามสิบห้าโลนะคะสามสิบบ่เก็บ ยานบ่กุ้มค่ายานไปได้ถึงมัดละสามสิบค่ะหัว
ฝนตกหลาย
ฝนตกหลายค่ะเริ่มฝนเริ่มแล้วค่ะก็เลย ผักบ่มีราคาค่ะ
เน่า
มันเน่า
ไปทาง
เขาปลายทางเน่าแล้วเขาก็เลยไม่ค้าก็เลย ซื้อทึกลง เก็บทีแรกๆก็ได้มัดละแปดสิบมัดละหกสิบค่ะห้าโล วันนี้มื้อนี้ก็มาหลกผักชีลาวผักชีลาวก็บ่มีราคาแล้วค่ะ ได้มาโลละสิบบาทจะต้องได้หลกเอาเองจ้างบ่ได้ค่ะ เพราะแรงงานแพงเนาะ กะละสองร้อยค่ะ ตั้งแต่หนึ่งโมงฮอดห้าโมงเช้าก็สองร้อย เที่ยงคืนฮอดตีห้าก็สองร้อยค่ะ ก็เลยจ้างบ่ได้เพราะว่าคนหนึ่งก็หลกได้ประมาณ สามสิบโลค่ะ ถ้าให้เขาไปสองร้อยแล้วก็เหลือร้อยเดียวหอก็มึง ถ้าก็บ่บ่ขายได้ถึงสิบบาทขาดทุนค่ะ มีมาแล้วค่ะบ่ได้ขาย
เจ็ดบาทแปดบาท
เจ็ดบาทแปดบาทบางคนบ่ได้ขายค่ะ ขาดทุนค่ะคนงาน ก็เลยตัดสินใจบางคนถ้าบ่มีค่าลงนี่บ่ อันนี้มีค่าลงนะคะเนี่ยประกันราคาให้สิบบาทค่ะ จังค่อยถอน ถ้าบ่มีแม่ค้าประกันราคาให้บ่ถอนหรอกครับขาดทุน บ่ได้ขายค่ะเพราะว่า นี่เด้อเบิ่งผักชีลาว เวลาถอนเขาก็ถอน ไม่ได้หดน้ำหรอก เพราะว่ามันฝนตกค่ะนี่ต้นบักไงสินะคะสีโก เนาะวะโอ้เป็นตะมันค่ะ คนเดียวนี่ ถ้าเป็นต้นแบบนี้ก็หลกได้หลายค่ะพอหลกได้ไปสองเข่งแล้วพอ แม่ค้ารับแค่สี่สิบโลค่ะสี่สิบโลก็ได้เงินสี่ร้อย เลยได้หลกสองคนผัวเมียเพื่อนค่ะ เดี๋ยวแม่ว่าสิ ค่าอาหารค่าอาหารไปวัดกับมืออื่นบุญเข้าซาก ไปหาแม่ เป็นบุญหาแม่กันเนาะ ค่ะพึ่ง ไป คลิปนี้ก็บต้องยาวเท่าใดแล้วเนาะ คือเฮาทอดนี่เฮาก็ต้องเก็บ เก็บฟางกับอันทาง ทางอันสีเหลืองๆทางกบมันเนี่ยค่ะออกให้เบิด แล้วเฮาก็ต้องค่อยไปล้างเห็นบ่แล้วถอนมาฟางมันสิติดมาเนาะ ฟางสิติดมาเฮาก็ถอนฝนก็ย้อยค่ะ ตกบ่แห้งดอกแต่คือสิตกเบิดมืออยู่ค่ะ ก็เลย เดี๋ยวแมวเลยว่างมื้อเนี้ย ไป ถอนยากก็บ่ได้ค่ะ ดินเปียก จะไปเบิ่งวิธีล้างเนาะ ค่ะ นี่ก็เป็นวีธีล้างเด้อ เขาก็เฮ็ดท่อต่อท่อมาแบบนี้ค่ะ อันนั้นก็เปิดน้ำแบบปั๊มกระแทกมันแห้งโพดเนาะเขาก็ไว้เปิดน้ำที่มันก็มีวาล์วค่ะ นี่ นี่เด้อค่ะเด้อเนี่ย มีวาล์วไว้สำหรับอันเปิดน้ำให้ เพราะว่าล้างเขาก็เจาะท่อ ท่อ พี วี ซี ไว้เป็นรู ไว้ถ้าล้างนะคะ เห็นไหม เขาเน้นเน้นเฉพาะล้างฮากค่ะเพราะว่าใบมันสิซ้ำแล้วนะมันแห้ง นี่เห็นบ่เอามาเป็นเข่งสิค่ะ เพราะว่าเราสร้างมาแล้วให้เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ สร้างมาเรียบร้อยเป็นกำแล้วค่ะก็เลย มาล้าง นี่ล้าง ล้างเสร็จแล้วก็ฮากก็สีขาวงามค่ะ เห็นบ่ แล้วเราก็จะเอาไปมัด ไปสลไปสลัดน้ำออก บ่ให้มันเปียกไหลมันที่เน่าเนาะ ก็ไปมัดเป็นโล ใช้ฟางมัดเป็นโลกำละโล โลขีดหนึ่งค่ะเพื่อน้ำ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้เนาะแนวพามาเบิ้งผักชีลาวหน้าฝนค่ะ เบิ้งอันที่มันเป็นโรคมุ้งนี่มันน้ำซับค่ะ น้ำมันลงมาไหลเนาะก็เป็น เลี่ยงแบบนี้ เลี่ยงนี่มุ้งนี่บ่ได้แล้วเนี่ยเป็นโรคเห็นบ่เนี่ย นี่เป็นโรคค่ะสิอย่างแต่มะพริกเนาะเนี่ยอย่างแต่มะพริกซึ่งหอมอืมชีลาวนี่บ่ได้แล้วค่ะเนี่ย เราก็สิมาทางออกแล้วก็เอามะพริกจงมะพริกไว้ แล้วก็รักษามะพริกต่อไปค่ะ นี่สำหรับอันหน้าฝนเนาะ ถ้ามาก็กดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อยายแมวที่มาถ่ายทอดวิธีเฮ็ดผัก ของทางหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เบิ่งว่าเฮ็ดหยังแด่เฮ็ดจังไหนแด่ มีได้มี ได้หลายบ่ ขาดทุนหลายบ่อย่างเงี้ยยายแมวก็สิบอกเบิดนะคะ วิธีเฮ็ดวิธีเฮ็ดยากเฮ็ดง่ายปานใด กดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อ ค่ะคลิปนี้ก็ขอส่ำนี้เนาะสวัสดีค่ะ